คุณเคยเห็นของกินไทย ที่ชาวอเมริกาหัวเราะเยาะแล้วมันกลับกลายเป็นฝันร้ายได้ไหม ในร้านสะดวกซื้อกลางนิวยอร์กแค่ซองแกงกะหรี่ไทย ก็ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาลเสียงหัวเราะ กลิ่นเครื่องเทศ และซองแกงกะหรี่ที่เหมือนมีชีวิต มันไม่ได้เป็นแค่ของกิน แต่เป็นประตูสู่มิติที่คุณไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่จริง คุณกล้าพอ ที่จะก้าวเข้าไปดูความลึกลับนี้หรือไม่ อย่าพลาด กดชมวิดีโอจนจบแล้วมาลองสัมผัสความระทึกไปพร้อมกัน นิวยอร์ก เมืองที่ไฟนีออนสาดส่องทุกมุมถนน เสียงรถดังคลอไปกับเสียงผู้คนเร่งรีบ ผมเดินเข้าร้านสะดวกซื้อเล็กๆ ใจกลางเมือง กลิ่นกาแฟคั่วและขนมอบอวลไปทั่วอากาศ ชั้นวางอาหารข้างๆ ผมสะดุดตากับซองหนึ่ง แกงกะหรี่ไทยสำเร็จรูป สีสันจัดจ้านท่าทางน่าลอง แต่ผมสังเกตสายตาผู้คนรอบตัว เสียงหัวเราะแผ่วๆ ดังขึ้น คนบางคนชี้ไปที่ซองแกงกะหรี่ แค่นี้ก็แค่ของกินขี้เกียจ หัวเราะเยาะออกมาอย่างไม่เกรงใจ ผมรู้สึกเหมือนถูกจ้องทุกมุม มือของผมสั่นเล็กน้อย กลิ่นเครื่องเทศไทยฉุนขึ้นอย่างแปลกประหลาด รสชาติในจินตนาการผสมกับความอับอาย ผมหยิบซองนั้นขึ้นมาช้าๆ แต่จู่ๆเสียงแปลกๆ ดังขึ้นจากชั้นวาง เหมือนใครกำลังกระซิบ ไม่ควรลอง ไม่ควรเลย หัวใจผมเต้นแรง ผิวหนังลุกเป็นเกล็ด เหมือนมีสายตาที่มองทะลุหัวใจ ผมเปิดซองแกงกะหรี่ ควันอบอวลฟุ้งขึ้นมาทันที กลิ่นเข้มข้นจนทำให้ตาผมพร่าเล็กน้อย เสียงหัวเราะหายไป เหลือเพียงเสียงใจเต้นและเสียงซองพลาสติกกระทบชั้นวาง ทันใดนั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น น้ำแกงข้นสีทองเหมือนลาวาร้อนๆคลานออกมา มันไม่ไหลลงถ้วย แต่ไหลเหมือนมีชีวิต ผมก้าวถอยหลัง ความกลัวปกคลุมทุกการหายใจ ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึง และแล้ว เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัว เหมือนเสียงของคนหลายคนพร้อมกัน คุณไม่ควร คุณไม่ควร ผมหันกลับไปมองรอบร้าน ผู้คนยืนตัวแข็ง ไม่มีใครหัวเราะอีกต่อไป ทุกสายตาจับจ้องมาที่ผม ความเงียบทวีความน่ากลัว เหมือนเวลาเองหยุดหมุน ผมรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในซองแกงกะหรี่นี้ไม่ใช่ของกินธรรมดา ต้องทำอย่างไรต่อไป ผมกระซิบกับตัวเอง แต่คำตอบยังไม่มา ผมยืนนิ่งอยู่กลางร้าน สายตาจับจ้องผมเหมือนต้องการสื่ออะไรบางอย่าง ควันแกงกะหรี่ทองคำนั้นยังลอยฟุ้งอยู่รอบตัว แต่แล้ว ผมเริ่มได้ยินเสียงกระซิบชัดเจนขึ้น อย่ากิน อย่ากิน ถ้ากิน คุณจะไม่เหมือนเดิมอีก ความอยากรู้และความกลัวชนกันในใจ มือของผมสั่นราวกับถูกไฟช็อต แต่ความอยากเห็นทำให้ผมยังคงยื่นถ้วยขึ้นมา ทันใดนั้น แสงไฟนีออนกระพริบรวดเร็ว ราวกับเตือนสัญญาณอะไรบางอย่าง ผมเห็นเงาคนในร้านเริ่มเปลี่ยนรูป เหมือนร่างของพวกเขา บิดเบี้ยวและยืดออก หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ผมพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้าผมเหมือนถูกตรึงติดพื้น เสียงหัวใจในหัวดังก้อง ตึง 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 ควันแกงกะหรี่เริ่มรวมตัวเป็นรูปประหลาด เหมือนสิ่งมีชีวิตที่รอคอยใครบางคน มันคลานไปบนพื้น ช้าแต่มั่นคง ตรงมาทางผม ผมอยากกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออก มือจับถ้วยแน่นขึ้น และแล้ว ริมฝีปากของผมเริ่มสั่น ความรู้สึก ไม่ใช่ความกลัวเพียงอย่างเดียว แต่เหมือนแกงกะหรี่กำลังสื่อสารกับผม เรียก เรียก ผมรู้ทันทีว่าตัดสินใจผิด แต่ก็สายเกินไป ร่างกายถูกแรงดึงบางอย่างจากแกงกะหรี่ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมลงในกลิ่นฉุนร้อนนั้น และเพียงชั่วพริบตา ร้านสะดวกซื้อเงียบสนิท ผู้คนหายไปหมด เหลือเพียงผม และถ้วยแกงกะหรี่ที่ลุกโชนด้วยไฟสีทอง ผมยืนอยู่เพียงลำพัง ถ้วยแกงกะหรี่ในมือยังคงลุกโชน ความร้อนแผ่ซ่านจนเหมือนเผาผิว แต่ไม่มีเสียงใดอีกเลยนอกจากเสียงเต้นของหัวใจผม กลิ่นฉุนรุนแรงคลุ้งเข้าจมูก ผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งแทรกเข้าไปในสมอง ภาพความทรงจำเก่าๆ ของผมเริ่มล่องลอย ราวกับถูกแกงกะหรี่ทองคำนั้นดึงทุกความคิดออกมา มือของผมเริ่มสั่นรุนแรง ผมอยากปล่อยถ้วยลงพื้นแต่แรงดึงไม่ยอมปล่อย สายตาของผมจับจ้องน้ำแกงข้น และทันใดนั้น มันเปลี่ยนสี จากทองเป็นแดงเข้มเหมือนเลือด ผมก้าวถอยหลัง แต่เท้าเหมือนติดอยู่กับพื้น เสียงกระซิบกลับมาดังก้อง กิน หรือไม่กิน เลือดกำเดาผมเริ่มร้อนขึ้น ความตื่นเต้นและความกลัวผสมกันจนหัวหมุน ผมรู้สึกเหมือนถูกบีบจากทุกมุม แกงกะหรี่เริ่มคลานขึ้นฝ่ามือ เหมือนมีชีวิต และอยากครอบครองผม ผมตัดสินใจ ใจสั่นไปทั้งตัว ปล่อยถ้วยลงพื้น น้ำแกงกระเด็นกระจายออก เสียงตึงๆ ดังขึ้นราวกับสัญญาณเตือน ควันและแสงทองค่อยๆ จางหายไป และแล้ว ผมลืมตาอีกครั้ง ร้านสะดวกซื้อกลับสู่ความปกติ ผู้คนเดินเข้าเดินออกเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น แต่ในใจผม รู้สึกเหมือนบางสิ่งยังตามติด และซองแกงกะหรี่หายไปอย่างลึกลับ ผมเดินออกจากร้านด้วยความสั่นเทา หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด และตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ได้กลิ่นแกงกะหรี่ไทย ผมจะรู้สึกเหมือนมีสายตาจับต้องจากอีกโลกหนึ่ง วันต่อมา ผมพยายามกลับไปใช้ชีวิตปกติ แต่ทุกครั้งที่เดินผ่านร้านสะดวกซื้อ หัวใจยังเต้นแรง เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ในมุมมืด คืนหนึ่ง ผมได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากมือถือ ข้อความแปลกๆ ไม่มีผู้ส่ง คุณคิดว่ามันจบแล้วหรือ มือผมสั่นขณะอ่านข้อความนั้น กลิ่นเครื่องเทศไทยลอยขึ้นทันที เหมือนแกงกะหรี่ทองคำกลับมาอีกครั้ง ผมหันไปมองรอบๆ ห้อง ไม่มีใคร แต่ความเงียบกลับเต็มไปด้วยแรงกดดัน และแล้ว ซองแกงกะหรี่ปรากฏบนโต๊ะ ไม่ได้อยู่ที่นี่เมื่อสักครู่ ควันสีทองค่อยๆ ลอยขึ้น เสียงกระซิบดังในหัว เราไม่ได้ลืมคุณ ผมถอยหลัง แต่กำแพงเหมือนถูกขยายออก ราวกับผมติดอยู่ในโลกที่ไม่เป็นจริง กลิ่นแกงกะหรี่เข้มข้นจนเหมือนจะหายใจไม่ออก ผมตะโกน แต่เสียงเหมือนไม่ถึงใคร ในชั่วพริบตา ภาพคนในร้านสะดวกซื้อวันก่อนโผล่มาในความคิด พวกเขามองมาที่ผมด้วยสายตาว่างเปล่า ราวกับถูกครอบงำ และซองแกงกะหรี่เริ่มเคลื่อนไหวเอง ผมรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้จบง่ายๆ แกงกะหรี่ไทยที่หัวเราะเยาะในนิวยอร์กกลายเป็นสิ่งที่ตามผม แม้ข้ามมิติของความจริง วันหนึ่ง ผมตัดสินใจเผชิญหน้ากับซองแกงกะหรี่ วางมันลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวัง ควันทองค่อยๆ ลอยขึ้น เหมือนกำลังหายใจร่วมกับผม ผมถามเสียงเบา คุณต้องการอะไรจากผม ไม่มีคำตอบ แต่ผมรู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนสายตาจับจ้องจากอีกโลกหนึ่ง ผมพยายามละสายตา แต่สายตานั้นไม่ยอมปล่อย ทันใดนั้น ซองแกงกะหรี่ขยายขนาด ราวกับเป็นประตูสู่มิติอื่น ผมเห็นภาพเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น เมืองนิวยอร์กถูกปกคลุมด้วยควันทอง ผู้คนเดินเหมือนหุ่นไร้วิญญาณ เสียงหัวเราะเยาะวันนั้นดังซ้ำๆในความคิด ผมถอยหลัง แต่พลังบางอย่างดึงผมเข้าไปใกล้ กลิ่นเครื่องเทศฉุนขึ้นจนแทบขาดใจ ความหวาดกลัวผสมกับความอยากรู้ ผมรู้ทันที ถ้าเข้าไปเพียงเสี้ยวเดียว ทุกอย่างอาจเปลี่ยนไปตลอดกาล ผมยืนนิ่ง หายใจช้าๆ คิดว่าจะเสี่ยงหรือจะหนี ซองแกงกะหรี่ค่อยๆ ลดขนาด ควันทองจางลง แต่ความรู้สึก ไม่เคยจาง มันยังคงอยู่ในสมอง และในหัวใจของผม ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่เห็นแกงกะหรี่ไทย ผมจะสะดุ้ง ราวกับมีบางสิ่งคอยเตือน บางสิ่งที่หัวเราะเยาะ และรอคอยผมอยู่ โลกอาจสงบเหมือนเดิม แต่ผมรู้ แกงกะหรี่ทองคำนั้น ไม่เคยจากไปจริงๆ คืนหนึ่ง ผมนอนอยู่ในห้องแต่ไม่สามารถหลับได้ ทุกมุมของห้องเหมือนมีสายตาจับจ้อง เสียงจิ้งหรีดด้านนอกกลายเป็นเสียงกระซิบแผ่วๆ จู่ๆมือผมรู้สึกเย็นเฉียบ เหมือนบางสิ่งแตะต้องผมจากความว่าง ผมหันไปมองโต๊ะ ซองแกงกะหรี่ทองคำวางอยู่ที่เดิม ทั้งที่ผมจำได้ว่าโยนทิ้งไปแล้ว ควันทองค่อยๆลอยขึ้น และในควันนั้น ผมเห็นภาพของตัวเองในร้านสะดวกซื้อ ร่างของผมถูกล้อมด้วยเงาที่บิดเบี้ยว และเสียงหัวเราะ แผ่วๆ แต่เต็มไปด้วยความเย็นชา ดังขึ้นทุกครั้งที่ผมหายใจ ผมพยายามตะโกน แต่เสียงไม่ออก ร่างกายแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น ควันทองค่อยๆล้อมตัวผม และกระซิบคำเดิม เราไม่ได้ลืมคุณ คุณไม่สามารถหนีไปไหนได้ หัวใจผมเต้นแรงจนแทบระเบิด กลิ่นแกงกะหรี่เข้มข้นจนมึนงง ผมรู้ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แกงกะหรี่ทองคำนี้ มันเรียกผม และมันจะไม่ปล่อย ผมพยายามถอยออกจากห้อง แต่ประตูปรากฏเป็นเงาเหมือนถูกปิดตาย ควันทองรัดตัวผมแน่นขึ้น และผมรู้ โลกภายนอกอาจปกติ แต่ผมติดอยู่ในความจริงที่แกงกะหรี่สร้างขึ้น เสียงหัวเราะเยาะ ควันทอง และสายตาที่จับต้อง มันยังคงตามผม ตลอดไป เช้าวันใหม่ แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างแต่ไม่สามารถไล่ความมืดในใจผมได้ ซองแกงกะหรี่ทองคำยังวางอยู่บนโต๊ะ ควันทองค่อยๆลอยเป็นวงกลม ราวกับรอผมให้เข้าไปใกล้ ผมพยายามหลีกเลี่ยงสายตาของมัน แต่ทุกครั้งที่เหลียบมอง เหมือนมีร่างเงาซ่อนอยู่ในควัน รอที่จะดึงผมเข้าไป เสียงกระซิบกลับมา คุณรู้แล้ว คุณไม่สามารถหนีเราได้ ผมพยายามยกมือ แต่มือแข็งทื่อ ราวกับมีแรงลึกลับจับตรึงไว้ ผมก้าวถอยหลัง แต่เท้าผมติดกับพื้น ใจผมเต้นแรงเหมือนจะแตกออก ควันทองล้อมร่างผมแน่นขึ้น และภาพเหตุการณ์ในร้านสะดวกซื้อวันนั้นปรากฏในหัว ผู้คนหัวเราะเยาะ แต่สายตาว่างเปล่า ราวกับถูกควบคุมด้วยพลังบางอย่าง ผมได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังชัด ตึง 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 แต่ไม่ใช่เพียงหัวใจผม เหมือนเสียงนั้นดังมาจากทุกทิศทาง ทันใดนั้น ซองแกงกะหรี่เริ่มส่องแสงเจิดจ้า ราวกับเปิดประตูมิติ ผมรู้ว่าหากเข้าไป ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล มือสั่น หัวใจเต้นแรง แต่ความอยากรู้ มันแข็งแรงกว่าความกลัว และเมื่อผมยื่นมือไป ควันทองพุ่งล้อมตัวผมทั้งหมด โลกภายนอกเงียบสงัด และผมรู้ทันที ผมกำลังถูกดึงเข้าสู่มิติของแกงกะหรี่ไทย มิติที่หัวเราะเยาะและไม่เคยให้อภัย ควันทองล้อมตัวผมแน่นขึ้น ผมรู้สึกเหมือนตัวเองลอยได้ แต่ก็ไม่สามารถควบคุมร่างกาย ซองแกงกะหรี่ขยายขนาดจนใหญ่กว่าห้อง แสงทองสว่างจ้าเจิดจ้าจนแทบมองไม่เห็นอะไรรอบตัว เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นเป็นพันๆเสียง มันมาจากทุกมุมทั้งในหัวและภายนอก ผมพยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออก ร่างกายถูกดึงไปข้างหน้า เข้าไปในแสง ทันใดนั้น ภาพของร้านสะดวกซื้อและผู้คนหายไป แทนที่ด้วยโลกสีทองแดง ผู้คนในโลกนั้นกลายเป็นเงา ไม่มีหน้า แต่สายตาพวกเขาจับจ้องตรงมาที่ผม ควันทองเข้าปกคลุมจมูกปากและหู ราวกับจะผนึกผมไว้ เสียงกระซิบในหัวดังชัดเจน คุณเป็นของเราแล้ว ไม่มีทางกลับ ผมรู้สึกความทรมาน ความกลัว และความอยากรู้ ทั้งหมดผสมกันจนแทบคลั่ง และแล้ว ซองแกงกะหรี่ทองคำเปิดออกเอง น้ำแกงข้นสีทองแดงพุ่งขึ้น เหมือนมือ invisible จับตัวผม และดึงผมเข้าไปในน้ำแกงนั้น ร่างผมจมลง โลกภายนอกหายไป ทุกอย่างเงียบสนิท เหลือเพียงความร้อนและความมืด และเสียงหัวเราะเยาะที่ดังก้องอยู่ในใจผม ตอนนี้ ผมไม่ใช่ตัวผมเองอีกต่อไป ผมกลายเป็นส่วนหนึ่งของแกงกะหรี่ทองคำ มิติแห่งความลึกลับและความเยาะเย้ยที่ไม่มีวันปล่อยใครไป ความมืดและความร้อนปกคลุมตัวผม แต่แปลก ผมยังรับรู้รอบตัวได้ เหมือนมีสายตาจับจ้องจากทุกทิศทาง และเสียงหัวเราะยังดังก้อง ไม่มีวันหยุด ผมพยายามขยับตัว แต่ร่างกายเหมือนหลอมรวมกับแกงกะหรี่ ทุกครั้งที่เคลื่อนไหว น้ำแกงข้นพุ่งขึ้นรอบตัว เหมือนพยายามบอกผมว่า ผมไม่สามารถหนีได้ จู่ๆ เงาในน้ำแกงเริ่มชัดขึ้น มันเหมือนเงาของคนที่ผมเคยเห็นในร้าน แต่หน้าบิดเบี้ยวและเต็มไปด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ย พวกเขากำลังชี้มาที่ผม ราวกับเชื้อเชิญ หรือข่มขู่ ผมรู้สึกถึงความอยากรู้ที่ลึกที่สุดในใจ และความกลัวที่แผ่ซ่านจนแทบหายใจไม่ออก แต่ก่อนที่ผมจะตัดสินใจ น้ำแกงข้นก็ค่อยๆก่อตัวเป็นประตูทองแดง ราวกับเรียกผมให้ก้าวเข้าไป ผมยกมือ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแตก และในเสี้ยววินาที ประตูทองแดงเปิดกว้าง โลกที่ผมรู้จักหายไปทั้งหมด เหลือเพียงแสงทองแกงกะหรี่และเสียงหัวเราะเยาะ ผมก้าวเข้าไป และรู้ทันที ไม่มีทางกลับ ผมกลายเป็นส่วนหนึ่งของมิติแกงกะหรี่ โลกของความลึกลับและเสียงเยาะเย้ยซึ่งไม่มีวันปล่อยใครไปอีก ผมลอยอยู่ในแสงทอง รอบตัวเต็มไปด้วยควันแกงกะหรี่ แต่ไม่ใช่ความร้อนธรรมดา มันเหมือนจับจิตใจและร่างกายผมไว้ทั้งหมด เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นไม่หยุด แต่คราวนี้ ผมเริ่มได้ยินเสียงของตัวเองผสมอยู่ด้วย ราวกับผมกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของเสียงนั้น เงาที่เคยบิดเบี้ยวปรากฏขึ้นใกล้ๆ พวกเขาไม่พูด แต่สายตาของพวกเขา จับจ้องและอ่านทุกความคิดของผม ผมพยายามเรียกความทรงจำ ความเป็นตัวผมเอง แต่ทุกครั้งที่คิด แกงกะหรี่ทองคำก็ดึงความคิดนั้นออกไป เหมือนค่อยๆลบความเป็นมนุษย์ของผม ทันใดนั้น น้ำแกงข้นพุ่งสูงขึ้นรอบตัว สร้างคลื่นทองแดงที่ทำให้ผมเกือบจมลง และในคลื่นนั้น ผมเห็นภาพนิวยอร์กในความทรงจำ แต่เมืองนั้นถูกเปลี่ยนเป็นทองแดงและควัน ผู้คนเดินเหมือนหุ่นไร้วิญญาณ หัวเราะเยาะและรอคอยใครต่อใคร ผมพยายามต่อสู้ แต่ทุกครั้งที่ขยับ แกงกะหรี่ดูดความพยายามของผมไป ร่างกายผมเริ่มหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับควันทอง และในที่สุด ผมรู้ว่าไม่มีทางกลับ ผมกลายเป็นส่วนหนึ่งของมิติแกงกะหรี่ไทย มิติที่หัวเราะเยาะและรอคอยผู้ที่กล้าเข้ามา ซึ่งจะคงอยู่ตลอดไป ไม่มีวันปล่อยใครไปอีก ผมลอยอยู่ในความมืดทอง ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเป็นของเหลว ควันแกงกะหรี่พันร่างกายผมแน่น เหมือนดึงผมเข้าไปในตัวมันเอง เสียงหัวเราะเยาะดังรอบตัว แต่ครั้งนี้ ผมเริ่มได้ยินเสียงกระซิบจากซองแกงกะหรี่เอง คุณเป็นของเรา ตลอดไป ไม่มีทางหนี ผมพยายามขยับตัว แต่ร่างกายติดกับควันทอง เหมือนทุกขยับคือการต่อสู้กับแรงลึกลับ ความกลัวและความอยากรู้ปะปนจนแทบคลั่ง ทันใดนั้น ภาพเมืองนิวยอร์กปรากฏขึ้นในควัน แต่ไม่ใช่เมืองที่ผมรู้จัก ตึกสูงกลายเป็นสีทองแดง ผู้คนเดินเหมือนหุ่นไร้วิญญาณ และทุกสายตา จับจ้องมาที่ผม น้ำแกงข้นค่อยๆก่อตัวเป็นประตูทองแดง เหมือนเรียกให้ผมก้าวเข้าไป ผมยกมือ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด และในเสี้ยววินาที ร่างผมถูกดึงเข้าไปในน้ำแกงทองคำนั้น ทุกอย่างเงียบสงัด ความร้อนและควันคลุมตัวผม ผมไม่เห็นโลกภายนอกอีกต่อไป เสียงหัวเราะเยาะกลายเป็นเสียงของผมเอง และผมรู้ ผมกลายเป็นส่วนหนึ่งของมิติแกงกะหรี่ไทย มิติที่หัวเราะเยาะผู้ที่กล้าเข้ามา และไม่มีวันปล่อยใครไป ผมลอยอยู่ในความมืดทอง ร่างกายเหมือนหลอมรวมกับน้ำแกงข้น แต่ผมยังรับรู้ทุกสิ่งรอบตัว ทุกสายตาทุกเสียงหัวเราะ ทุกการเคลื่อนไหวของมิติ ควันทองล้อมตัวผมแน่นขึ้น และผมเริ่มได้ยินเสียงกระซิบที่ชัดเจน คุณเป็นของเราแล้ว ไม่มีวันหนีไปได้ ผมพยายามขยับตัวแต่แรงดึงยิ่งแน่นขึ้น ความกลัวและความอยากรู้ผสมกันจนแทบคลั่ง ภาพเมืองนิวยอร์กในความทรงจำปรากฏในน้ำแกง แต่กลายเป็นโลกทองแดง ผู้คนเดินเหมือนหุ่นไร้วิญญาณ ทุกสายตาจับจ้องมาที่ผมด้วยความเยาะเย้ย น้ำแกงข้นก่อตัวเป็นประตูทองแดงอีกครั้ง เหมือนเรียกผมให้ก้าวเข้าไป ผมรู้ว่าถ้าก้าวเข้าไป ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่ความอยากรู้แข็งแรงกว่าความกลัว มือผมยกขึ้นช้าๆ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ผมถูกดึงเข้าไป และทันใดนั้น โลกภายนอกหายไปทั้งหมด เหลือเพียงควันทองแกงกะหรี่และเสียงหัวเราะเยาะ ผมรู้ทันที ผมไม่ได้อยู่คนเดียวในมิตินี้ ทุกคนที่เคยหัวเราะเยาะ ตอนนี้อยู่ในมิติเดียวกับผม ร่างของพวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของน้ำแกงทองคำ และสายตาที่จับต้องผม บอกชัดเจนว่า ผมจะไม่มีวันออกไปได้อีก ผมลอยอยู่กลางความมืดทอง ควันแกงกะหรี่พันร่างกายแน่น แต่ผมยังรู้สึกถึงทุกสิ่งรอบตัว เสียงหัวเราะเยาะ กระซิบ และสายตาที่จับต้องจากทุกทิศทาง ทันใดนั้น เงาของผู้คนที่เคยหัวเราะเยาะผม เริ่มปรากฏขึ้นในน้ำแกงข้น พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างไร้หน้า แต่ทุกสายตามองตรงมาที่ผม เหมือนเชื้อเชิญ หรือท้าทาย น้ำแกงกะหรี่ทองค่อยๆก่อตัวเป็นประตูอีกครั้ง ผมรู้ ถ้าก้าวเข้าไป ผมจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมิตินี้ ไม่มีทางกลับออกไปอีก หัวใจผมเต้นแรงจนแทบแตก ความกลัวและความอยากรู้ชนกันจนคลั่ง มือสั่น ผมยกขึ้นช้าๆ และน้ำแกงดึงร่างผมเข้าไปอย่างแรง ทันใดนั้น โลกภายนอกหายไป เหลือเพียงแสงทองควันแกงกะหรี่ และเสียงหัวเราะเยาะที่ดังก้องในใจผม ผมรู้ทันที ผมไม่ใช่ตัวผมเองอีกต่อไป ร่างกายและจิตใจผมกลายเป็นส่วนหนึ่งของมิติแกงกะหรี่ มิติที่หัวเราะเยาะผู้ที่กล้าเข้ามา และไม่มีวันปล่อยใครออกไปอีก ควันทองปกคลุมทุกอย่าง และผม ก็กลายเป็นอีกหนึ่งเสียงหัวเราะเยาะที่คอยจับจ้องผู้ที่อาจเข้ามาใหม่ ผมลอยอยู่ในความมืดทอง ควันแกงกะหรี่พันร่างกายแน่น แต่ผมยังรับรู้ทุกสิ่งรอบตัว เสียงหัวเราะเยาะดังก้อง เหมือนสะท้อนจากทุกมุมของมิติ ทันใดนั้น เงาของผู้คนที่เคยหัวเราะเยาะผมปรากฏในน้ำแกงข้น พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างไร้หน้า แต่ทุกสายตาจับจ้องผม เหมือนท้าทาย และเชื้อเชิญให้ผมเข้าร่วม น้ำแกงค่อยๆก่อตัวเป็นประตูทองแดงอีกครั้ง มันเรียกให้ผมก้าวเข้าไป แต่ในใจ ผมรู้ว่าถ้าก้าวเข้าไป ผมจะไม่มีวันกลับ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ความกลัวและความอยากรู้ปะปนกันจนแทบคลั่ง มือสั่น ผมยกขึ้นช้าๆ และควันทองดึงร่างผมเข้าไปอย่างแรง ทันใดนั้น โลกภายนอกหายไปทั้งหมด เหลือเพียงแสงทองควันแกงกะหรี่ และเสียงหัวเราะเยาะดังก้องในหัวใจ ผมรู้ทันที ผมไม่ใช่ตัวผมเองอีกต่อไป ร่างกายและจิตใจผมกลายเป็นส่วนหนึ่งของมิติแกงกะหรี่ มิติที่หัวเราะเยาะผู้ที่กล้าเข้ามา และไม่มีวันปล่อยใครออกไปอีก ควันทองปกคลุมทุกอย่าง และผมก็กลายเป็นอีกหนึ่งเสียงหัวเราะเยาะที่คอยจับจ้องผู้ที่อาจเข้ามาใหม่ วันเวลาผ่านไป ผมกลายเป็นส่วนหนึ่งของมิติแกงกะหรี่ทองคำ หัวเราะเยาะและคอยจับจ้องผู้ที่กล้าเข้ามาเหมือนเดิม แต่ผมเริ่มเรียนรู้ว่าการเป็นส่วนหนึ่งของมิติไม่ใช่แค่ความกลัว ผมเริ่มเข้าใจความลึกลับของซองแกงกะหรี่ ว่ามันคือประตู ประตูไปสู่มิติที่เชื่อมระหว่างความจริงและจินตนาการ ผู้คนที่เข้ามาอาจหัวเราะเยาะ แต่ก็ได้เรียนรู้ความลึกซึ้งของสิ่งที่ไม่รู้จัก ควันทองค่อยๆเบาบางลง และโลกของผมค่อยๆปรับตัว เสียงหัวเราะยังคงอยู่ แต่ไม่ใช่เพื่อข่มขู่ แต่เพื่อเตือนให้ผู้ที่เข้ามาเคารพความลึกลับ ผมมองซองแกงกะหรี่ทองคำ และรอยยิ้มเกิดขึ้นบนหน้าผม ไม่ใช่รอยยิ้มของความกลัว แต่รอยยิ้มของความเข้าใจ ว่าบางสิ่งไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมด แต่สามารถเรียนรู้ที่จะอยู่รวมกับมันได้ ผมเงยหน้ามองควันทองลอยขึ้นสูง และในที่สุด ผมพบความสงบ ในโลกที่หัวเราะเยาะแต่เต็มไปด้วยความลึกลับ แกงกะหรี่ไทยไม่ได้เป็นแค่ของกิน แต่มันกลายเป็นบทเรียนของความกล้าและการยอมรับ สำหรับทุกคนที่กล้าเปิดใจเรียนรู้สิ่งที่ไม่คุ้นเคย และเรื่องราวของผมก็จบลงด้วยความเข้าใจ และความลึกลับที่ยังคงอยู่ตลอดไป